ไปที่จังหวัดชลบุรีนะคะเพราะว่ามีเจ้าภาพค่ะถูกรางวัลก้อนโตคุณผู้ชมจ้างลิเกมาเล่นให้กับหลุมฝังศพ 5,000 กว่าหลุมนะคะนอกจากนี้คนที่เขารับจ้างเล่นลิเกเนี่ยก็ได้เลขเด็ดมาด้วยไปชมบรรยากาศกันค่ะ
ครับเจ้าภาพใจดีวันนี้เลี้ยงนะฮะ หลังจากเลี้ยงท่านผู้ชม 5,000 กว่าท่าน
พี่อยากเป็นคู่ให้อยู่ประคอง บอกนวลน้อง แม่สาวแก้มใส
คุณผู้ชมคะเห็นคนดูไหมคะเมื่อสักครู่นี้เขามีการสื่อสารกับคนดูด้วยนะสวัสดีครับท่านผู้ชม 5,000 กว่าคน
คือดูเผินๆผมก็ถ้าเกิดไม่ได้รู้ไม่ได้อ่านข่าวมาก่อนก็คงมองว่าก็เล่นลิเกทั่วๆไปหรือเปล่าแต่ทำไมมาเล่นที่ลานกว้างๆ
ค่ะ ใช่แล้วจะบอกว่าลานกว้างๆตรงนี้คือเหมือนป่าช้าเป็นหลุมฝังศพอะค่ะ 5,000 กว่าหลุมอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมนี่เป็นคณะลิเกนะคะของคณะภูรินหรือว่าน้องโปเต้สุคนธามาเล่นกันสดๆแบบนี้เลยค่ะที่สุสานมูลนิธิไตรคุณธรรมอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะต่อหน้าผู้ชมที่เป็นหลุมศพไร้ญาติกว่า 5,000 หลุมแล้วก็มีคนเป็นๆมานั่งดู 5 คนเท่านั้นนะคะเปิดการแสดงตอนสายๆเลยค่ะช่วงเที่ยงเศษคือนี่ขนาดบรรยากาศกลางวันนะ
โอ้โห ครับ
ยังรู้สึกวังเวงเอ๊ะใครจะเป็นคนดูแต่ถ้ากลางคืนน่ะ จะฮือๆขนาดไหนอ่ะ
จะขนาดไหนนะ
นั่นน่ะสิ
คนเป็นเท่าไหร่นะ5 คนแต่หลุมศพ
5 คน 5,000 ค่ะคุณผู้ชมอ่ะทีนี้หัวหน้าคณะลิเกเมคินสุคนธาซึ่งก็เป็นพ่อของนายภูรินหรือว่าน้องโปเต้ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าเจ้าภาพจากกรุงเทพจ้างมา 30,000 บาทมาเล่นแก้บนให้กับผีดูหลังจากประสบความสำเร็จมีโชคก้อนใหญ่เลยตอนแรกที่มาถึงยังยอมรับนะขนลุกจริงๆเพราะว่าไม่เคยเล่นลิเกให้ผีดูนี่เป็นครั้งแรกประสบการณ์ใหม่ด้วยขนาดเล่นตอนกลางวันยังหลอนขนาดนี้ถ้าเล่นตอนกลางคืนจะวังเวงขนาดไหนไปฟังเสียงคุณพ่อกันหน่อยค่ะ
มีความรู้สึกว่าผมขนลุกฮะพอมาแล้วขนลุกมีความรู้สึกว่า มันเป็นไปได้เลยเชียวล่ะนะฮะว่าตรงนี้เพราะว่าดวงวิญญาณมารวมๆกันเข้าเนี่ยมันหลายดวงวิญญาณเนี่ยมันก็บังก่อเกิดพลังให้บันดาลให้กับคนที่ศรัทธาคนที่บูชากราบไหว้ ด้วยความเคารพด้วยความจริงใจ ครับผม คงได้ฮะได้ผมเองผมเข้ามาผมก็ขนลุกแล้ว
คือที่ขนลุกเนี่ยมีหลายความรู้สึกนะหนึ่งทั้งวังเวงสองก็คือทั้งเคารพแล้วก็สักการะบูชาไปด้วยนะคะอย่างที่เราบอกไปว่าเจ้าของคณะก็หวังลึกๆว่าอยากจะได้โชคลาภบ้างจึงไปถามผู้ดูแลแล้วก็จุดธูปเสี่ยงดวงดูปรากฏว่าเดี๋ยวมีภาพให้ดูนะคะมีตัวเลขโผล่มาค่ะ
ครับ
ตามหน้าจอเราจะไม่สปอยจะไม่พูดชื่อตัวเลขเลยจะไม่อ่านให้ฟังด้วยให้ดูเอาเองตรงหน้าจอนะคะถ้าเกิดใครที่ถูกรางวัลใหญ่ก็ไปทำบุญไปแก้บนกันนะคะ
กันแล้วแต่ตีความกันแล้วกันนะครับ